จริงสวัสดีก่อน
อืม
วางไว้ก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคนมากินข้าวเช้าน้ำกันนะพี่น้องเด้อ นี่ครับ กินเบาๆครับมื้อนี้เบาๆ
สวัสดีค่ะ
เบาๆครับเบาๆวันนี้เบาๆเบาลูกเด้เบาลูกเว้นเบาพอ
เบาๆจ้ากิน
ส้มตำครับร้านตามใจสาวัตถี จะ กดถูกนี้นะ ไม่ต้องกดติด
อืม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 พ่อเลื่อนตรงนี้เลื่อนเลื่อนอันนี้ครับที่เป็นรูปพี่แอนนะครับ
ไง
เลื่อนมาซ้าย พ่อเห็นไหม
เห็นอะไรเห็นใคร
นี่ไง แล้วก็กดแตะหน้าจอแตะหน้าจอกดไลฟ์สดไลฟ์สด ที่มันตัวหนังสือขึ้นเมื่อกี้ครับ
เออเดี๋ยว
อุ้ย
โอ้ยเก่งเถอะวะป้า สวัสดีครับกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มีคนเข้าดูยังคะ
มีแล้วค่ะสองร้อยกว่าคนแล้ว
สองร้อยกว่า
มากินข้าวเช้าน้ำกันพี่น้อง กินข้าวเช้าแล้วก็ มีภารกิจไปภารกิจมัน แม่กะทิ
รีดผ้าซักผ้าเก็บชุด
เราก็ถือเบิ่งกิจการเราอยู่ในเมือง ตู้ซักผ้า
ผ้าห่มรถลูกอะ รถลูกมีแต่กลิ่นเกลือค่ะกลิ่น เอาผ้าห่มออกมาซัก
อยู่กับที่ล้างรถดิ เห็นปะ
ไปทำหน้า
เนาะ ล้างรถ
แล้วผมเจอหาแม่มันต้องอบแห้งนะครับ
อบไม่ได้มันเป็นไอ้นี่
อบแห้งแล้ว
มัน
ไอ้นี่มัน
มันกรอบเหรอ
ใช่
มันแห้ง
ไม่ได้อบไม่ได้หรอกผ้าอบไม่ได้
ผ้าไหน
ผ้าห่มที่มันเป็น
มันเหมือนเอาไฟลนนะครับ
มิ้งอะค่ะ
อืมมันหด
ขนมิ้งมันอบไม่ได้
โดนความร้อนไม่ได้
ค่ะ
โดนได้แต่ลมกับแดด คือตากในร่ม
มันต่างในร่ม
ผ้าห่มพื้นไหนอ่ะ
พื้นของลูกเป็นนิ่มๆที่เขาสั่งมาสีเขียวสีขาวอะค่ะที่ลูกสั่งมาสีขาวเราอบไม่ได้
ไนลอนนะ
อบเดี๋ยวมันหดแข็งอะพ่อ นอกจากเราจะใช้ไฟอ่อนๆอบสักห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องต้องตั้งสิบยี่สิบนาทีพอแบบ มันจะได้แห้งง่ายค่ะ
ครับ ตากในร่ม
อ๋อต้องมีวิธีอบเราต้องมีวิธีทำค่ะ
ตากในร่ม
ค่ะ อบไฟอ่อนๆไฟโลแล้วก็นั่งเฝ้าแล้วก็แค่ห้านาทีก็พอแล้วก็เอามาตาก ถ้าไม่มีแดดมันจะแห้งยาก
ยอม นอนแล้วฉี่ใส่โซฟา
อืม
โซฟา
สีเทานั่นเหรอ
เราไดมาเป่าไหมล่ะ
ยังไม่รู้ รู้
เพิ่งฉี่ใส่นะต้องลากออกมาตากแดดนะมันไม่มี
แต่ไม่มีกลิ่น
ยังไม่ขึ้นมามันยังไม่แห้งเพราะว่ามันซึมอยู่ข้าง
มันยังไม่แห้งลูก มันยังไม่ซึมมันซึมลงไป แล้วจากสักพักกลิ่นมันก็จะออกมา ต้องนอนกลางคืนหรือว่านอน
นอนตีสอง
ตีสองอ๋อ นึกว่านอน
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ
ไอ้ที่ปั๊มที่ปั๊มสแตมป์ เวลาของมาส่งอะ เอาไปแปะผ้าม่านข้างโซฟาผนัง
อืม
อืม
ข้างห้องน้ำ
โอ้
เห็นกรรไกรเอาไปตัดผมตัวเอง
เบอร์
นั่น ลูกต้องดุลูกดุน้องสอนน้อง ให้เขากลัวหน่อย
เอาจากใจหนูก็เลย
เปี้ยเลยไหม
ทำท่าจะตีหนูเอาเอาหมอนฟาดข้างๆแล้วก็ตกใจแบบสะดุ้งอย่างเงี้ยก่อนหนูจะดี
เงียบกริบ
หนูบอกได้ฟังหมด
ดีแล้วเนาะ
ต้องให้เขารู้จัก
ให้เขาได้กลัว
ว่าถ้าโตมาจะสอนยาก ต้องดัดตอนเล็กๆมาบิ๊กกินข้าวบิ๊ก มาได้ลูกเด้อ เขามาซ้อมมึงเต้น้องอ่ะเพราะว่าว่ามันเขามาหาพ่อเลยนี่ เขามาซ้อมมึงน้องกันบ่
เจ็บปากค่ะ
อร่อยครับอร่อยใครได้มีโอกาสมาเสาร์อาทิตย์อย่าลืมนะครับสวัสดีครับแม่ติ๋ว ริวสวัสดีครับเจนนี่สวัสดีครับ เกือวันสวัสดีนะครับคุณวิมาสวัสดีนะครับแสบแสบครับหันจ๋าครอบครัวคุณขอบคุณมากนะครับ เบนซับสวัสดีครับสมนึกสวัสดีครับชีวิตคืองานออนสวัสดีครับ ปุ๊กปั๊กสวัสดีลูก เอ้ยพ่อกินข้าวอยู่เด้อจะโตมา
ไลน์บอกพี่สิวแล้ว
พ่อกินข้าวอยู่
<laughs>
พ่ออะไรครับพี่น้องด้วยเนี่ยวัดดีพี่น้องก้อนนั่นน่ะ
สวัสดีค่ะ เคซีพ้นลำค่ะ
บ่แม่นแล้วเอียงก็สาเกตแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อโทรกลับพ่อไล่อยู่
ไม่ขาย